สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพูดกันถึงเรื่อง จะรักหรือจะหลอกนะครับ Love and Lies ภาษาญี่ปุ่น จำไม่ได้แล้วอะชื่ออะไรครับ Koi to uso เนาะโอเค เรื่องเนี้ยออกมาก็ ยังไม่จบเลยนะ ออกมาแค่10เดี๋ยวผมดูให้ว่าจบเปล่ามันก็จะยังไม่จบนะ คือ ยังไม่จบเนาะ ออกมาแค่10เล่มปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวดูให้ครับ อ่ะก็ยังไม่จบ นะเนี่ย ก็ยังมีต่อ ยังไม่ใช่จบ คือที่ทำ คลิปก็ไม่มีอะไรก็คือเพราะว่ามันบังเอิญว่า ผมเก็บไว้ตรงแถวโซนที่การ์ตูนยังไม่จบแล้วก็ มันมีเสนอราคา ช่วงนี้คือ ยังไงอะ ไม่ใช่เสนอราคาอย่างเดียวนะมีการตั้งรับด้วย ตั้งรับเท่าไหร่รู้ไหมครับมาอัปเดตราคากันวันนี้ 5,000 บาท <laughs> มือหนึ่งนะโอเคมือหนึ่งของผมเนี่ยไม่ใช่ของผมนี่เป็น มือสองแกะอ่านแล้ว ผมซื้อมือสองแกะอ่านแล้วมาก็ สะสมผมก็ไม่มาอะไรผมไม่ได้คิดว่ามันเป็นอะไรที่ จะต้องมีหนึ่งมันยังไม่จบ สอง เมะก็อนิเมะก็ออกมานานแล้วก็ดูไป ตั้งนานแล้วจบไปแล้วผมก็ว่า มันก็ งั้นงั้นพูดง่ายๆมันเป็นการเกี่ยวกับเรื่อง นางเอกไปทำให้ พระเอกซึ่งเป็น พี่ชายของเพื่อนสนิทป่ะถ้าจำไม่ผิดผมดูนานแล้วแหละอะไรกันหลงรักก็เป็นเกมตามจีบกันนู่นนี่นั่นเด็กภาพสวยโอเคยอมรับภาพสวยนางเอกอะไรทุกคนตัวละคร สวยหล่อเนาะก็ โอเคเข้าใจว่าทำไมมันถึงดัง นะครับแต่หนังสือไทยเนี่ยไม่รู้ยังผมไม่รู้เลยว่าทีท่าจะจบจะเมื่อไหร่กลัวจะ ค่ายนี้ผมก็ไม่รู้เนาะว่ามัน คือมันอีกไกลแล้วก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาพิมพ์ช้ามากแล้วก็ ไม่รู้หรือว่าเมะตัดอันนี้ผมไม่รู้นะก็คือในเมะเนี่ยมันก็ ผมว่ามันก็จบแล้วอะไม่รู้ใช่ไหมanyway ก็ที่มาลงเพราะว่าราคา มีคนตั้งรับ 5,000 แล้วตอนนี้ก็คือมีคนมาตั้งกระทู้ขายประมูลอยู่ซึ่งราคาตอนนี้ก็ 4,000 เท่าไหร่ 4,500 4,800 คือราคา10เล่มกลายเป็นเล่มละ400ไปแล้วผมว่าราคามันเวอร์วังอลังการมากๆที่ ราคาตลาดเหรอเนี่ยวะมี2อันชนกันคนปั่นหรือเปล่าผมไม่รู้แต่ก็จะบอกเพื่อนๆว่าก็ ยังไงก็รักษาตัวก่อนแล้วกันโอเคเข้าใจว่ามันหายากแต่เครื่องนี้ผมว่ามันคงไม่รีปรินท์นะผมว่า เพราะมันกระแสมันน้อยผมว่าคนต้องการจริงๆมันน้อยราคามันถึงดีขึ้นไปนะส่วนตัวคือถ้าคนต้องการเยอะจริงๆเนี่ยมีตลาดจริงๆอ่ะ ผมว่าเขารีปรินท์ถ้ามันดังจริงๆนะครับ แต่เนี่ยมันเป็นการ์ตูนเก่าออกมาพักแล้วจบแล้วเมะทำออกไปแล้ว ก็ ผมว่าค่ายคงจะดูว่าฐานลูกค้าใหญ่ขนาดไหน ที่ผมบอกว่าทำไมคนต้องการ น้อยแล้วราคาสูงเพราะว่าหนังสือมันน้อย มีไม่เยอะนะเรื่องนี้ทำออกมาผม มีไม่เยอะขายไม่เยอะก็เลยปริ้นออกมาไม่เยอะส่วนตัวผมคิดอย่างนี้นะพอไม่เยอะปั๊บคนต้องการจริงๆมันอยู่แค่หยิบมือนั้นก็มาชนกัน2คน3คน10คน5คน10คนราคามันก็เลยดีขึ้นไป 4,000 5,000 แต่มากกว่านั้นเนี่ยผมไม่รู้เขาจะทำออกมาถ้าทำออกมาปริ้นแบบ น้องหมาน้องแมวอะทำออกมาตอนนี้ก็เหลือเต็มชั้นถูกไหมฮะคือแต่ก่อนหากันน่าดูเลยพอตอนนี้ปริ้นออกมาก็เหลือเต็มชั้นอยู่ตอนนี้คือทุกคนก็ไปหาซื้อได้ดังนั้นผมก็คิดว่า เรื่องนี้เขาก็คิดคล้ายๆกัน เผลอๆรุ่นเรื่องนี้ไม่มีกล่องไม่มีอะไรออกมาน้อย การตอบรับน่าจะน้อยกว่าอันนั้นด้วยซ้ำไปก็เหตุผลว่าเขาอาจจะไม่รีตัวนี้เนาะยังไงแต่ยังไงผมก็ อาจจะผิดอาจจะถูกก็ไม่แน่ใจแต่เพื่อนๆลองดูนะครับจะรักหรือจะหลอก ราคาแบบ พุ่งทะลุทิ่มแทงกระเป๋าตังค์มากๆ 4,500 5,000 ไปแล้ว10 เล่มเนาะ โอเคครับผม